สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะ ตอนนี้นะ บ้านผมก็แขกบ้านแขกเรือนมากันเต็มเลยนะ FC นะครับ แทบจะไม่มีที่จอด มีอยู่เนาะ ที่จอดรถนะมีอยู่นะ FC มีเยอะอยู่นะครับ นี่นะท่านผู้ชมทุกท่านนะ ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดเนาะที่บ้านนะ FC เดี๋ยวพาไปดูนะ รู้สึกว่าพี่เอกกับพี่บ่าวนี่จะยอมแพ้แล้วนะ FC นะครับ อันนี้นะเป็นงานที่จำเป็นจะต้องนะครับ จัดขึ้นทุกปีนะ FC นะ เป็นงานที่ต้องจัดขึ้นทุกปีเนาะ นี่นะท่านผู้ชมทุกท่านนะ รถมอเตอร์ไซค์ที่มาจอดนะครับ ก็หลายคันนะ FC โชคดีที่บ้านผมมันกว้างไปพอดีนะ เลยสามารถนะจอดรถได้นะ นี่นะครับ บรรยากาศล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้ ปานงานแต่งพุ้นได้พี่น้องเอ้ย นี่ ยังกันงานแต่งเลยพี่น้องเอ้ย ผมว่างานแต่งสู้ไม่ได้นะพี่น้อง งานอันนี้คนเยอะกว่างานแต่งอีกนะครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศล่าสุดนะท่านผู้ชมนะครับ ผู้คนก็พักกินข้าวเที่ยงอยู่นะ FC โดยปกติแล้วเพิ่นก็จะรำนะครับ เป็นวงนะ รำแล้วก็เป็นวงเป็นวงนะ เดินรอบนะครับ ดอกไม้ตรงนี้นะ FC ทุกท่านนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะ เปิดเครื่องเสียงนะฮะ ถ้าเขากินข้าวอิ่มเขาก็จะตีกลองแล้วก็เล่นพิณสดนะ FC รำรอบตรงนี้นะครับ ตอนนี้เพิ่นพักกินข้าวเที่ยงอยู่นะ ก็เลยยังไม่ได้เห็นนะครับ ดนตรีสดเนาะ นี่นะท่านผู้ชมทุกท่านนะ ก็เป็นบรรยากาศคึกคักคึกครื้นนะท่านผู้ชม คนนี่มากันเยอะเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห บรรยากาศที่บ้านนะ FC นี่คือรถจอดทะลักออกมาถึงตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ ก็เป็นบรรยากาศคึกคักคึกครื้นนะฮะ นี่นะท่านผู้ชม แล้วก็ที่บ้านผมก็มีอีกหลาย ๆ ท่านมานั่งกินข้าวอยู่ พอดีว่ามันไม่มีที่นั่งเนาะ ตรงโน้นไม่มีที่นั่งนะ ก็เลยให้แขกนะมานั่งที่นี่เพิ่มเติมนะ ทำไม FC ว่าทำไมไม่จัดที่บ้านผมเลย ผีบ้านผีเรือนเพิ่นเคยจัดตรงนั้นนะ FC มันเป็นบ้านหลังนี้นะฮะ ไม่สามารถย้ายมาจัดตรงนี้ได้นะ FC เพราะว่าเพิ่นอยู่ตรงนั้นนะฮะ จัดขึ้นทุกปีตรงนั้นเลยจุดเดิมนะ FC อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ล่าสุดนะฮะ ทางแขกก็มากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะ FC นี่นะฮะ ก็มากินข้าวกินอะไรด้วยกันนะครับ พรุ่งนี้ก็ช่างเพิ่นก็จะมาลุยงานต่อนะ วันนี้ช่างเพิ่นก็มาร่วมงานบุญด้วยนะ FC นี่นะ แซ่บบ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บค่ะ โอ้ มา มา มากินนำกันเถอะค่ะ
นี่นะ FC กินขนมจีน
อร่อยมากค่ะตีนไก่ด้วยค่ะ
อร่อยมาก แจ๋ว
มีตีนด้วยค่ะ มีลูกชิ้นด้วยค่ะ
มันต้องอย่างนี้
แจ๋ว พร้อมสูตรค่ะ พร้อมสูตร
มีตีนไก่ด้วยพี่น้อง อันนี้ก็ขนมจีนนะ
มีกำลังยืน
แบบจุใจ กินจนกว่าจะอิ่ม เดี๋ยวผมก็จะกินสักนิดนึงนะ FC
10 บาท 10 บาทกินได้ทั้งวันค่ะ
นี่นะพี่น้อง
วันนี้มีเต็มที่
มะม่วงก็มีนะพี่น้องเอ้ย ทางโน้นก็ คนกำลังคึกคักคึกครื้นทางโน้นนะพี่น้องเอ้ย อ่ะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ